สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำหางหูลู่กันค่ะ
ถังหูลู่นะคะ วันนี้เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ มีองุ่นดูสิคะองุ่น เดี๋ยวเราจะมาเสียบไม้กันใช่ไหมคะนิชา
ใช่ค่ะแล้วต่อไปนะคะพวกเรา
อ่า
พวกเราก็จะทำ
พวกเราก็จะมาทำถังหูลู่แต่ก่อนนั้น เราก็จะเอาไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะเหมือน
นี่นะคะ ไม้เสียบลูกชิ้นมาเสียบนะคะ อ่า นี่ เสียบมา ไม้ละกี่ลูกดีสามลูกนะคะ อย่างนี้ใช่ไหมคะนิชา
สี่
สามหรือสี่ดีคะ
สาม
อืม ประมาณนี้นะคะ นี่ อ่า ค่ะ อ่า เสียบไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบนะคะ วันนี้ mama jeabเข้าครัวนะคะ พานิชามาเข้าครัวด้วยกันมาทำถังหูลู่นะคะ ดูสิ
ไม่ทางเหรอ
ว่า ถัง <laughs> ถังและถังนะ
ทำ
ทำ อุ้ยสวย อืม ทำกี่ไม้ดีคะเนี่ย
หลายๆไม้เลย
หลายๆไม้นะคะ หลังจากที่เราจะเข้าครัวหลายรอบนะคะ ก็ยังไม่ได้เข้าค่ะ อันนี้ได้เข้าครั้งแรก ใช่ไหมคะ หลังจากไม่ได้เข้ามานาน ก่อนหน้านี้ก็จะช่วยกันทำความสะอาดใช่ไหมคะ อืม กี่ไม้แล้วคะ กี่ไม้แล้วคะลูก
สี่
สี่ไม้นะ กี่ไม้ดี
ห้า
ห้า เอาลูกใหญ่ๆนะ อืม นี่ กี่ไม้ละ ห้า หก เจ็ด
อัน
อย่าแอบเบี้ยวสิลูกให้มันตรงๆอ่า
หกแล้วหกแล้ว
อ่า เจ็บให้มันตรงๆนะคะ ตรงกลาง
เจ็ด
อ่า ในนี้มันมีเม็ดด้วยนะคะ เวลากินก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะติดคอได้นะคะ
อ้าวมีเม็ดด้วย
ใช่ค่ะ ป้าซื้อ แบบมีเม็ดมา อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกด ไลค์
ไลค์กด subscribe เอากดแชร์กดไลค์
กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์กดซับสไครบ์
กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ให้ด้วยนะคะกริ๊ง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 
มาพอแล้วมันเยอะเกินไป
อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะ อ่า อีกไม้ได้ไหมคะ มาสิคะ
ไม่ได้
อ่ะ อันนี้กินเล่นก็ได้ค่ะ
อ้าว
อ่า โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวมาจะเอาให้ดูนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเสียบเสร็จนะคะ เสียบ อ่า องุ่นเสร็จ เดี๋ยวเราจะไปนำไปแช่ช่องฟรีซนะคะ แล้วเดี๋ยวเราดูกันต่อว่าเราจะทำยังไงต่อนะคะ ไปกันเลย นิชา อ่า แช่ช่องฟรีซเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราใส่ช่องฟรีซกันเลยนะคะ เดี๋ยวเอาของอันนี้ออกก่อนนะคะ เนื้อสัตว์ ขอพื้นที่นะคะ เดี๋ยว อุ้ย อุ้ยกระเด็น อ่า เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราแช่ทิ้งไว้ให้มันแข็งตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเค
จากที่เราแช่ช่องฟรีซไปแล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะต่างๆ
องุ่นค่ะ โอ้แข็งเป๊กอ่ะ ต่อไปทำไงต่อคะ
เทน้ำ
ต่อไปก็เทน้ำค่ะ
เทน้ำ อ่ะ น้ำอะไรคะ น้ำอะไรคะลูก
น้ำใส่
สเวฟนะคะ อ่ะ เทลงไปเลย
ให้หมดเลยใช่ไหม
เทหมดเลย อ่า แล้วเราทำไงต่ออะ <laughs> อ่ะ ทำไงต่อคะลูก เสร็จแล้ว เอานี้จุ่มลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ไหมคะลูก
ใช่
อืม แล้วมันจะเป็นยังไงนะ คอยดูกันต่อไปนะคะ ว้าว
เสียงแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ บ้าง
เสียงเหมือนลูกชิ้นเลย เอ้ยไม่ใช่ เหมือนลูกชิ้นเลยดูสิ อืม อืม
ว่ายน้ำแข็งจะตก
แล้วเราต้องทำไงต่อคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ เท่าไหร่คะ
หนึ่งล้านนาที
หนึ่งล้านนาที
อ๋ออันนั้นก็เป็นสิบชั่วโมงแล้ว
เหมือนมะกอกนะ กินได้มันจะแข็งเป๊กวะเนี่ย แช่ อืม
เดี๋ยวเขาซื้อ
เราจะกินได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้
<laughs> ฟันจะหักไหมคะ <laughs> โอ้โห นี่คือผลงานชิ้นเอกเลยนะคะเนี่ย อืม
ว้าน้ำ
อุ้ยเกาะตัวแล้ว ไหน ขอดู นี่เกาะตัว โอ้จริงด้วย นี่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 
อันนี้ก็เกาะแล้ว
สำเร็จไหม
โอ้สำเร็จค่ะ
ว้าว
เกาะเป็นน้ำแข็งเลย นี่มาช้าๆนี่นะคะ อืม
เดี๋ยวป้า
อื
อื
ม
ม
ตอนแรกยังไม่มีอย่างนี้เหรอ
ตอนแรกยังไม่มีค่ะ
อ๋อขึ้นแล้ว เพราะมันอยู่ข้างล่างอยู่ลูกมันอยู่ข้างล่างเออนั่นแหละ
อืม
เคลือบสเวป
อ๋อเคลือบเคลือบเคลือบแล้วเคลือบแล้วเคลือบสเวฟ
เคลือบสเวฟ แล้วรสชาติจะเป็นไงคะ
รสชาติมันก็เหมือนกับมีสเวฟมาเคลือบต้องลองชิมดู
อ๋อ จะไม่มีความหวานใช่ไหม
อืมแล้วไม่ต้องใช้น้ำตาล
อืม
เราต้องใช้น้ำตาล
กินละ
อ๋อลองชิมดูรสชาติ
อ่ะลองดูลองดู
แข็งไหม
<laughs> เฮ้ย ไหนลองอีกทีดิ
ยังแข็งอยู่
เอ้ย
โอ้ยเหมือนไอติมเปล่าลูก
เหมือนไอติมไหนนิชา
แข็งเย็นเลย
ลองฟันหักนะ
ค่อยๆเอาเข้าไปนิดเดียวมัน แข็ง
อย่าเพิ่งจุ่มลงไปนะแยกออกมาเลยนะคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยว
มันเปรี้ยวฟัน
ข้างในแบบแข็งอ่ะ
แข็ง
ขอชิมได้ไหม
ให้ป้าชิมอย่างนั้น
ข้างในมันแข็งออกมา
อืมเหมือนเป็นเยลลี่เลย
อ่ะมามาชิม
ไป มาห้ามชิมอันนี้
อ้าวทำไมล่ะคะ
ชิมอันนี้
อ่ะให้มาชิมให้มาชิม
อ๋อ
อันอร่อยกว่า
อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะชิมครับอ่ะอุ้ยมีคุณซูดด้วย
อืมเดี๋ยวปัก
รสชาติเป็นไงครับลูก
อร่อยเกิน
อร่อยโอ้โห
อืม
เป็นไงนิชาผ่านไหม
รสสัมผัสเหมือนกินอะไรสักอย่างนะ
อืมอย่าอย่ากัดเข้าไปทั้งคำนะลูก
อืม เหมือนกินไอติมเลยอืมรสชาติก็จะเปรี้ยวๆอืม
อืม
แล้วก็ทำอะไรต่อ
เปรี้ยวอะไรเปรี้ยวองุ่นหรือว่าเปรี้ยว
เปรี้ยว
ชอบเว็บ
เปรี้ยวสเว
เปรี้ยวสเวฟทารสมันเข้ากันไหม
แล้วก็ทำอะไรต่อ
อ่ะก็เนี่ยก็กินเนี่ย
น้ำตาลเหรอ
ไม่ต้องใส่ด้วย
แค่นี้เหรอ
ใช่แค่นี้ก็สำเร็จแล้ว
อืม เย้เสร็จแล้ว
เอาแบบมีคนเดียวเลย
ไม่ต้องใส่น้ำตาล
เอาไปกินคนเดียวอืมแบ่งยายด้วยอืม
อร่อย
แต่กัดได้เปล่าแข็ง
อร่อยเริ่มนิ่มแล้วค่ะอ้าวมาไว้คนเดียวเลย
แต่ว่าอร่อย
อ่าไม่จบคลิปเหรอคะถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกัน
เอาไปจบคลิปดิไปจบคลิปก่อนด้วยลูก
อ่ะ
อืออืออืออย่าลืมกดไลค์
ทักมา
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย